ป๊าด อู้ตายแล้ว น้ำเข้มข้นมากเลยนะเนี่ย อืมน่ากินน่ากินน่ากิน อยู่ที่ไหนเราก็นัวได้นะ เห็นไหมเนี่ย เอาเอกมันดีดมันดีดเลย ไม่สะใจเอาน้ำใส่อีกนะคะเอาน้ำใส่อีกนะคะ แต่แซ่บ นี่จ้าแม่สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สิพามากินข้าวปุ้นนะคะ ยังอยู่กรุงเทพอยู่นะจ๊ะอันนี้อยู่บ้านเพื่อน อยู่บ้านอรัญญานะคะ บ้านอรัญญากับบ้านเอกกี้ที่แบงคอกนะคะตอนนี้อยู่ที่สมุทรสาครนะคะยังไม่ได้กลับไปใส่นะคะยังไม่ไปใส่มาใส่นะคะ ก็จะแบบว่าตูดกินอยู่เลาะนี่นะคะ <laughs> เนี่ยภาพมากินขนมจีนอันนี้เป็นขนมจีนหน้าปากซอย อันเนี้ยชุดละสามสิบห้าบาทนะซื้อมานะคะ ขนมจีนน้ำยาป่าแบบว่ารสชาติกินปลาแดกคือแบบว่าปลาแดกแบบบ้านเฮาเลยอะปลาแดกโหนงอะ อืม อืมอร่อย ถาดนี้คือ ถาดนี้คือสองชุดนะ ชุดละสามสิบห้าสองชุดนี่เจ็ดสิบบาทเนี่ยถาดเนี้ยเจ็ดสิบบาท กินแบบว่า กินคือจังแบบว่าสามเราถูกหวยอะ ถ้าชุดเดียวกลัวไม่อิ่มนะมันพอกระเทินเนี่ย อืม คือชุดละสามสิบห้าบาทนี่แบบว่า เครื่องเครื่องเต็มผักเผือกมีเนี่ยมีพริกทงพริกทอดเห็นไหม ไม่พริกทอดมาด้วย ตีนกงตีนไก่ก็มี คือสุดคุ้มมากสามสิบห้าบาท จริงๆมันเขาก็ขายอยู่กรุงเทพนะแต่ว่าทำไมเขาขายถูกจังไม่รู้ อืมอร่อย คนทางคนคนอีสานเฮ็ดเป็นบ่เอก
แม่น
เออคนอีสานทำ คือเป็นอันแม่ค้าแบบเขาเจ้ามาจากต่างจังหวัดมาอยู่กรุงเทพนะคะว่าเขาเจ้ามาเฮ็ดอาหารอีสานขายสินะ อืม อร่อย พริกทอด อืม พริกแบบ original แหละ กินเบิร์ดนี่กับแบบว่าแล้วหอดเขาแรง อืม อร่อยมาก แซ่บอ่ะ อร่อย ตีนไก่ อร่อยมาก ตีนไก่แล้วเปื่อยดิดิ เอาเสียเวลาลิ้นมา เวลาลิ้นมากรุงเทพนะคะ ก็ลิ้นกับว่าจำเป็นต้องไปนอนแบบว่าไปนอนโรงแรมนอนอย่าง ก็เพราะว่า ส่วนมากเลยเพื่อนเพื่อนในกลุ่มของลิ้นนะคะ เขาจะมีบ้านอยู่กรุงเทพ กันเบิดเลยนะคะ เพื่อนสนิทกันเรียนมาด้วยกันนะคะโตมาน้ำกันโตมาด้วยกันเป็นเพื่อนสนิทกันมาก สนิทกันทั้งครอบครัว เรียนมาน้ำกันใหญ่มาน้ำกันดื้อมาน้ำกันหนีเรียนมาน้ำกันนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยนะพี่ลิ้นไปกรุงเทพไปอยู่น้ำหายไปอหย่างสิเนาะเล่นกันเลย <laughs> มาเบาสู่ฟังว่าผู้ใดนะคะเล่นมาไม่มาอยู่กับไผ่เนาะ ไม่จะ หมูพวกนะคะมาย่ำใดกับมานอนบ้านเพื่อนนะคะ บางที่ก็ไปนอนบ้านไอ้ติ๋วนะคะบ้านพี่ลิ้นไปเอาบักฮุงหมู่บ้าน นั่นก็อีกหลังนึงนะคะอยู่แถวสุวรรณภูมิ เอ่อส่วนมาลิ้นก็จะมาอยู่บ้านของอรัญญานะคะบ้านอรัญญาก็อยู่สมุทรปราการแต่ว่าบ้านอรัญญามีสองหลังนะคะ สิมีบ้านอยู่กาฬสินธุ์อีกหลังนึงนะคะที่ลิ้นเที่ยวไปนั่นแหละอยู่ใต้เขื่อนนั่นแล้วก็หลังนี่อยู่สมุทรปราการนะคะ มันก็เที่ยวเขาเที่ยวออกปานเฮี้ยนเจ้าของเด้อ <laughs> อันบ่เอก เที่ยวเขาเที่ยวออกปานเฮี้ยนเจ้าของ อีกเจ้าน้อยก็สิไล่เจ้าของบ้านออกจากบ้านคนตัว <laughs> สนิทกันมากนะคะ สนิทกันมาแต่น้อย น้อยจนเฒ่า เวลาไปพัทยานะคะ เวลาเห็นลิ้นไปพัทยาไปยังเนี่ยกลับไป นอนบ้าน พักพวกกันนะคะหมู่หมู่พวกกันนั่นแหละเป็นเอ่อพี่สาวของเพื่อนสาวเพื่อนพี่สาวของอรัญญา แต่บางที่เวลาลิ้นไปพัทยาบางที่ลิ้นกับนอนโรงแรมนะคะ เพราะว่าบางที่เขาก็ต้องการความเป็นส่วนตัวอย่างสินะบ่อยากไปกวนเพื่อนหลายอย่างประมาณนี้นะ นอนโรงแรมแน่นอนบ้านเพื่อนแน่อย่างประมาณนี้นะคะ ขนมจีนร้านนี้อร่อยเอกกี้ ขนมจีนอร่อย เออกลิ่นปลาร้าแบบว่าโหนงแบบ โหนงบ้านเราเลยอะ อร่อยมาก เออเวลาเราเวลาเราซื้อมากินแล้วค่อยมาเนาะร้านรถรถขายกับข้าว แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ในกรุงเทพนะคะลิ้นมีญาตินะคะมีญาติมีเฮียนมีอย่างอยู่ในกรุงเทพอันหลายคนนะคะ บ่แม่นบ่แม่นว่ามีแต่หมู่นะคะ ลิ้นกับมีบ้านบ้านน้าอีกหลังนึงนะคะอยู่บางแคนะคะ อยู่บางแค แล้วก็บ้านป้าอีกหลังนึงอยู่ทางบางบอนนะคะ แล้วก็บ้านพี่ชายอยู่สมุทรสาครอันนี้คือพี่ชายแท้ๆเปิดร้านเป็นเอ่อเปิดอู่ซ่อมอยู่สมุทรสาครนะคะ ลิ้นกลับไปนอนได้ ไปไปมาหาสู่แล้วก็ไปนอนได้เบิดสุหลังนะคะ แต่ว่าส่วนมากเลย สิมานอนน้ำหมู่นะคะ ส่วนมากเลยสิมานอนกับอรัญญา เพราะว่า ซุ่มขี่เหล่าน้ำกันเด้ <laughs> บ่ค่อยได้ไปบ้านป้าบ้านพี่ชายเท่าไหร่นะเพราะว่า เขาเจ้าก็อยู่ทางฝั่งธนพุ่นเนาะอยู่ทางอัน ทางบางบอนทางสมุทรสาครมันก็ไกลจากสนามบินน่ะนะ เวลาไปเวลามามันบ่สะดวกจังซี่นะในความคิดของเล่นน่ะ อยู่ฝั่งนี้อยู่ทางทางศรีนครินทร์ ทางนี้มันก็ใกล้กันกับอั่น สุวรรณภูมิจังซี่ใกล้กับสนามบินจังซี่ มันก็นั่งแท็กซี่แค่ ประมาณสิบนาทีก็ถึงสนามบินนะคะ ก็เลยอยากอยู่ทางนี้ หลายกว่า ขออนุญาตขายของจังหน่อยนะคะครีมรกแกะนะคะ ครีมรกแกะนำเข้าจากออสเตรเลียตอนนี้ออเดอร์ปังมากนะคะ ให้เอาไปใส่นะคะมีลูกค้าเก่ามีลูกค้าเก่าเรียนกลับมาซื้อซ้ำหลายท่านนะคะ หน้าเด็กหน้าใสหน้าเนียนนะคะ มีคนมีหลายมีหลายท่านเลยที่มาถามที่มาสงสัยว่าที่ลินเรียกว่าชุดเล็กกับชุดใหญ่เนี่ย เขาต่างกันยังไงนะคะ ทั้งที่ปริมาณเท่ากันทำไมเรียกชุดเล็กชุดใหญ่นะคะ อันนี้เซรั่มเซรั่มของชุดเล็กคือเป็นเซรั่มโกเซรั่มทองคำนะคะ อันนี้เป็นของชุดเล็กนะคะ ถ้าคนที่สังเกตดีๆนะคะปริมาณนะคะ ปริมาณเปอร์เซ็นต์จะน้อยกว่า เซรั่มของครีมรกแกะชุดใหญ่นะคะนั่นแหละลินลินทำไมลินถึงเรียกว่าชุดเล็กชุดใหญ่นะคะ สำหรับชุดเล็ก ปริมาณนะคะเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ปริมาณหรอกเปอร์เซ็นต์ของเซรั่มของเนื้อเซรั่มเนี่ยความเข้มข้นของเซรั่มเปอร์เซ็นต์ของเซรั่มเนี่ยจะน้อยกว่าชุดใหญ่นะคะถ้าคนที่อายุมากๆประมาณลินขึ้นไปสี่สิบ up เนี่ยลินแนะนำให้ใช้ชุดใหญ่เพราะว่า เปอร์เซ็นต์นะคะความเข้มข้นคุณภาพเขาจะมากกว่า เซรั่มไอตัวชุดเล็กตัวนี้นะคะ ถ้าสี่สิบ up แต่ว่าแต่ว่าถ้าคนที่อายุยังน้อยๆนะเนาะสามสิบต้นๆอะไรประมาณเนี้ย สามสิบต้นๆถึงสี่สิบเนี่ยยังไม่เยอะ ก็ใช้ชุดนี้ได้ไม่มีปัญหานะคะดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าก็ธรรมดาอะคนเฮาแก่ตัวมากมันมาละเราก็ต้องย่อมจากแบบต้องเอาความเข้มข้นเอาความแบบ คือ เราต้องเอาใช้ของแรงนิดนึงอย่างประมาณนี้นะนะเว้ากันง่ายๆเลยนะคะสำหรับตัวลินเองนะคะส่วนตัวลินเองนี่ใช้ชุดใหญ่นะคะชุดใหญ่แต่ว่าลินดีลินลินว่าดีแต่ว่า สบู่นะคะใช้ตัวเดียวกัน หนึ่งชุดเนี่ยใช้ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะไม่เปลืองนะคะ ซื้อชุดเดียวคุ้ม เมื่อก่อนลินเข้าแบบไปฉีดเมโสไปเข้าแบบสถานเสริมความงามอันนี้บ่อยมากนะคะ เดือนหนึ่งเจ็ดพันแปดพัน ไปเข่าอังเทียนะเดี๋ยวนี้ซื้อชุดเดียวสามพันสองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทอ่ะจบเลยไม่ต้องทำอะไรเลยตอนเนี้ย ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะกลับมากรุงเทพมาหาเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงกระทักว่าหน้าใสขึ้นสวยขึ้น เพื่อนสาวก็ซื้อไปแล้วหนึ่งชุดแล้วนะคะ ตามเพื่อนสวยกว่าได้ก่อนเลยซื้อใส่นะ อืม อืม ฉันกินหมดจริงๆนะเนี่ย ถาดเนี้ยเนี่ยถาดใหญ่ๆแล้ว อย่าลืมบอกนะคะครีมลกแกะนะ ลินส่งทั้งในและต่างประเทศนะคะราคาส่งต่างประเทศนะคะส่ง ดี เอช แอล นะคะ ดี เอช แอล ราคารวมส่งราคาสินค้ารวมค่าส่ง สี่พันสองร้อย บาทนะคะส่งทั่วโลกนะคะ ส่งในไทยราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ส่งต่างประเทศ สี่พันสองร้อย บาทอันนี้ส่งถึงบ้านเลยนะคะรอรับได้ที่บ้านเลยนะคะคุณไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่ม สี่พันสองร้อย บาทนะคะใครสนใจก็ทักมานะคะ เมื่อวานก็มีลูกค้านอร์เวย์นะคะมาสั่ง มีลูกค้านอร์เวย์สวีเดนสวีเดนเนี่ยเยอะนะคะสวีเดน ฮ่องกงก็มี อืม ตีนไก่นางอร่อยมาก ตีนไก่แล้วต้มใส่น้ำปลาแดกเลยเด้อเนี่ย
มันเล่นนัวแม่นบ่
อืม เพราะว่า หาลางคนเขาเจ้าสิต้มแยกต่างหาก แล้วมันสิเวลาเขากินตีนไก่แล้วมันสิรสออกรสชาติจืดๆไง อันเนี้ยจะต้มใส่น้ำปลาร้าเลย กินเข้าไปคือแบบนัวเลยอ่ะ แสดงว่าเราเราเคี่ยวเข้ากันเลยแล้วต้มต้มเอาไขมันมันออกจักหน่อยแล้วก็เราก็เคี่ยวใส่กันไปเลยนะ อร่อยแล้วเนี่ยอร่อย แซ่บ อืม อร่อย ปลาแดกแล้วแบบว่าปลาแดกยังนัว ใส่เลือดพูดแล้วใส่เลือดใส่ลูกชิ้นใส่โอ้สารพัดเนี่ยคือเราคือได้กำไรว่าสามสิบห้าบาทว่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เรียกขอปิดคลิปสำนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอิ่มแล้วนะคะ บ๊ายบาย